สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายวันนี้เราจะพามาพิสูจน์กันนะคะ หลังจากที่โซเชียลหลายช่องนะคะ มีคนลงว่าด่านมิตรภาพไทยลาว ที่อยู่ฝั่งเวียงจันทน์นะคะ หรือว่าหนองคายไม่มีใครมาเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะพามาดูว่า มีคนมาเที่ยวเยอะจริงหรือเปล่านะคะ เห็นเขาว่ามันเงียบเหงานะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็น สามแยกไฟแดงฝั่งเข้าสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ ก็มีรถส่งสินค้าประปรายนะคะ ก็ดูภายนอกก็เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราก็ติดไฟแดง นี่ก็จะเป็นรถที่มาจาก ฝั่งเวียงจันทน์นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นรถแท็กซี่นะคะ ถ้าแท็กซี่จะป้ายสีเขียว จากสนามบินอุดรนะคะ นี่ก็จะเป็นรถจากฝั่งสปป.ลาวนะคะ อีก 5 วินะคะ เราก็จะเข้าไปที่ด่านมิตรภาพไทยลาวค่ะ ไปกันเลยค่ะ ก็รถที่จอดอยู่ก็คึกคักเหมือนเดิมนะคะ เราก็เข้าไปนะคะ ก็ลักษณะ ภายนอกก็ เหมือนเดิมค่ะ ก็ ไม่มีอะไร ก็ปกติค่ะ แต่ก็เงียบเหงาอยู่นะ ก็นี่ประมาณนี้อะค่ะ